ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วนะครับผม ครับเพื่อนๆครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 19 นะครับผม ครับ เดือน 8 นะครับผม ครับ 2567 นะครับ ครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับผม วันนี้พี่น้อยให้เด่นนะครับก็คือ 7 กับ 8 นะครับผม ครับ สำหรับตัวจับคู่นะครับ จับคู่ได้นะครับก็คือ ครับ 79 70 71 นะครับ แล้วก็ 89 80 ครับ 81 นะครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ วันนี้นะครับ พี่น้อยให้เด่นนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ไปต่อกันที่เลข 3 ตัวนะครับผม ครับ วันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ 479 ครับผม แล้วก็ 471 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ 679 แล้วก็ 671 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ประกอบการตัดสินใจนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ